สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนจ้ามื้อนี้พ่อกับดอกส้มเปรี้ยวพากิน ชาแนล จ้า มื้อนี้ได้พะโล้พี่น้องจ้า พะโล้พี่น้องพะโล้พะโล้ขาหมู โอ้มันขาหมูพี่น้อง สามชั้น สามชั้นจ้ะพี่น้องจ้ามีไข่ไข่เป็ดพี่น้อง มามามาเห็นบ่ซูมเข้าไปใกล้ มืดแท้ นี่จ้ะ พะโล้ขาหมูจ้ามาจ้ามากินน้ำกันจ้าไปพ้อกันตอนกินเลยจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาจ้า พะโล้ขาหมู สามชั้นจ้ะพี่น้องจ้ามาจ้ะ มามามากินข้าวกันจ้ะ พริกน้ำปลาจ้าเห็นบอจ้า ก็มีน้ำพริกกะปิจ้ะ มา ข้าว ข้าวร้อนๆ <laughs> บอลเห็น มาจ้ะมา สามชั้นยั่วๆจ้า เห็นบ่จ้าเห็นบ่ มาได้จ้าเด้อ เสียงอาจจะเบานิดนึงนะจ๊ะบ่ได้ใส่ไมค์จ้ะพี่น้องจ๋า มา คำแรก มันๆพี่น้องจ๋า อืม น้ำพริกกะปิจ้ะ ลูกซ้ายพี่น้องจ๋า เต้าหู้จ้ะ เสียงเบานิดนึงนะจ๊ะเด้อ อืม ขออนุญาตใส่มือมาจ้ะ อืม เปื่อยๆพี่น้องจ้ะ ไม่ได้เฮ็ดเองหรอกจ้ะแม่ไม่ได้ให้กิน อ้าว มาจามใส่กันไหนเนาะบัดนี้เนาะ หมาแม่ ขอบคุณทุกการรับชมและ เข้ามาคอมเมนต์และก็ติดตามนะจ้าทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้าพี่น้องจ้า ช่วงนี้ยากขายของพี่น้องทั้งฝนตก กำลังทยอยไปเด้อจ้า ถ้าบ้านใดส้มเปรี้ยวไปหาแล้วก็จะฟ้าวมาเด้อพี่น้องจ้า เว้นระยะห่างจากสองสามมื้อค่อยมาเด้อจ้า เดี๋ยวหลังคามันสิปลิวจ้ะ อืม มันเยิ้มๆจ้ะคอลลาเจนเนาะ อืม อืมไข่เป็ดพี่น้องจ้า ขออนุญาตแป๊บนึง เดี๋ยวเห็นเบิ่งไข่เป็ดแดงแดงพี่น้องเห็นมั้ย โอ้บ่เห็นดอกไฟแจ้งโพด ง่ายๆจ้ะ อืม ตัวนี้ อืมทักทายพี่น้องเร็ว ตัวนี้จ้า ดื้ออะไรพี่น้องจ้า ดื้อดื้อ คลิปสั้นๆกับบ่สั้นบ่ยาวพี่น้องจ้า เอามาทักทายกันจ้า พะโล้ ขาหมูสามชั้นพี่น้องจ้า ยั่วๆจ้า มาเลยจ้ามากินพะโล้กันเด้อขอมาตักกันเด้อจ้าเด้อ <laughs> คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องนะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามนะจ้าคอมเมนต์ทุกสิ่งทุกอย่างจ้าผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยจ้า ซอยเป็นกำลังใจให้ส้มเปรี้ยวด้วยจ้าเอาไว้ ไว้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย